Titan ครับ Titan มันมาอีกแล้วครับ Titan ตัวนี้ทั่วไปก็ยังไม่ค่อยเห็นสินค้าเอามารีวิวนะ วันนี้ Danny Tyewang ก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับกับ Titan มันก็เขียนว่า Special Power นะครับ ตัวนี้ สีจะออกเป็นด้ามทองเทานะครับ มาแค่ลังเดียวเอง ที่ได้มานะตอนนี้นะครับระยะที่ได้ ตอนนี้ได้มาแค่ระยะ 1.5 แล้วก็ 1.8 นะครับ นะฮะสีไปตามนี้อ่ะ ดูนอกกล่องก่อนนะฮะ ใครชอบก็ สั่งได้1ลังมีแค่1ลังเท่านั้นนะครับ เมตร 5กับเมตร 8มาอย่างละครึ่งนะครับภายใน1ลังนะ นี่ครับตูดสีทองด้ามสีเทาเซาะล่องเป็นสีทองตรงมาปุ๊บก็เป็นสีทองนะครับตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับนี่เขียวอย่างนี้นะครับ ตรงมาก็เป็นสีทองทองอมเหลืองนะ จุกมาดูจุกตรงนี้ก็ เป็นสีเขียว จุกเป็นพลาสติกนะฮะดูรอบๆกล่องครับ ดูรอบๆกล่องมีซองผ้ามาให้ นะฮะ มีซองผ้ามาให้ ข้างกล่องนะฮะ มาดูข้างกล่องกัน Titan ด้านบนจะเป็น เมตร 5ด้านบนเมตร 5นะครับ ปลายอยู่ที่ 0.7 0.7 นี่ถ้าคาดเดานี่ก็น่าจะเป็นเวท L หรือเปล่า UL เหรอ UL ปลายใหญ่อยู่นะ โคนก็อยู่ที่ 4.5 มิล โคนก็หมายถึงว่า ตัวนี้นะตัวด้ามนี่ 4.5 มิลนะครับ
ใช่
ใช่ไหม
ตรงนี้
อ๋อโคนด้ามจับโคนด้ามจับ
คอนดำจับคอนดำจับ ต้องคันด้วย
โคนคันนะ
ไม่ใช่ดำจับดำจับใหญ่
4.5 ถ้าด้ามจับมันใหญ่
กว่า
เขาต้องวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะฮะเป็นคัน4ท่อน เมตร 5เนี่ยเก็บเขาเรียกว่าอะไรเก็บช่วงสไลด์เสร็จหมดละ ก็อยู่ที่47 เซนนะครับแต่ถ้าเมตร 8ก็อยู่ที่53 เซนนะ ปลายอยู่ที่ 0.7 เดี๋ยวเรามาแกะเมตร 5กันก่อนนะ ดูตัวนี้มีเมตร 5กับเมตร 8นะครับเดี๋ยวให้คุณไม้ช่วยแกะ ตอนนี้ของมาอีกแล้ว ค่อยๆรีวิวนะตัวคันไพโอเนียนะครับ Hunter Light Evo รู้สึกเอาลงไปแล้วนะ
เอาไปเลย
Evo 2 เป็น Solid ทั้งคันแล้วก็จะมี คันตัวคลาสสิกนะครับ ในว่าคอสไฟนั่นคอสบีด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ เก่าแล้ว
คอสบีเนี่ยรุ่นเก่าไปละ
มาเปลี่ยนนะ มี
คอมมานโด
โคโมโด
คอมมานโด
จะมีของเมอร์เมดอีก
โซเดียสลงไปละ
จะมีของเมอร์เมดอีกสามรุ่น
อ๋อมีเมอร์เมด อีก3 รุ่น
ได้สามรุ่นไป ของเยอะ
ต่อมาดูเมตรห้า Titan จะบอกว่ารุ่นอะไรมันออกมาหลายรุ่นมากเลยนะ
มันจะดูมา
เรามาดูครับด้ามตัวนี้ด้ามเทา ตูดอลูนะฮะสีทอง สวยงาม คันสีเทาซอดร่องสีทองเมื่อกี้เราก็อธิบายไปละ หัวนี่เขียนว่าอะไร GR อะไรบีด เขียนว่าอะไรครับ
Great
Great
Great Power
Great ชักออกมาดูจุก ดึงจุกก่อน ราคาเท่าไหร่
เมตร5 1,090บาท
เมตรห้า 1,090 บาท
เมตร8
1,590 บาท
1,090บาท
อ๋อ 1,090 บาท1 เมตร
เมตร5
1.5 เมตรห้านะครับเมตร50เนี่ย 1,090 บาทนะฮะ
ครับ เมตรเป็น
ส่วนเมตรแปดอ่ะ
1,190
1,190 ก็ต่างกันนิดหน่อยนะ มาดูปลายแรกได้แบริ่งมานะครับ คือคันกุ้ง รุ่นใหม่ๆมานี่ก็คือจะมีเป็นปลายแบริ่งมาให้เลยใช่ไหม
ใช่หมด
แบริ่งปลายผ้านะครับท่อนแรก เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยเวลาเรา ลงไปถึงท่อน2อ่ะมันจะไม่ค่อยไหลลงใช่ไหมตัวเนี้ยมันจะมี
ใช่
ขยักไว้ให้อยู่นะครับนะ ท่อน1ไปละ ท่อน2เป็นไง เนื้อแบงค์เป็นไงครับคุณไม้ เนื้อแบงค์เป็นไงบ้าง
น่าจะเป็นทั้งเกลียวครับ
เกลียวนะ เพราะคุณไม้เขาชอบจับชิงหลิวอยู่แล้ว เวลาดูเนื้อแบงค์พวกนี้มันก็ประมาณเดียวกันแต่เขาจะลด size weight มันลงนะฮะ ท่อนที่
ท่อนที่สาม
ท่อนที่3ท่อนที่3นับจากปลายนะครับท่อนแรกคือท่อนปลายนะแล้วท่อนที่2จนมาท่อนที่3ก็จะมีสีออก
เขียว
เขียวดูด้วยตาเปล่าออกเขียวเขียวทองทองนะ นี่นะครับ มาเรื่อยๆ จนถึงท่อนที่4ท่อนที่4อ่านว่าอะไรเกรด เวทเป็นไงขอลองจับหน่อยดิ เมตรห้า เมตรห้า UL นะแต่ถ้าเมตรห้าผมว่าจะขึ้นไปทาง L หน่อย มันเพราะว่าช่วงมันสั้นพอช่วงมันสั้นตัว power lift คันมันก็จะ ขึ้นได้ดีอ่ะลองจับไปดิ อ๋อตึงมือนะโอ้โค้งสวยใช้ได้เลยเนี่ย 1,050 บาท อ๋อ 1,090 บาท โค้งสวยโค้งสวยใช้ได้เลย เอาลงชั่งตะกั่วดีกว่า ชั่งตะกั่วเดี๋ยวคุณไม้ใส่ตะกั่วตัวนี้คือ1.5 เมตรนะ มาก็ไม่เยอะใช่ไหมคุณไม้ ลังหนึ่ง
เมตรห้าได้เยอะไม่เป็น
1.5 เมตรได้น้อยกว่าเมต
เมตรห้าได้เยอะ
รห้าได้เยอะ
เป็ด
ใช่กระแสเมตรห้ากระแสของเมตรห้านี่กำลังมาเนาะ อ่ะ ขอชั่งหน่อยเอาตะกั่วล้ม อ่ะ ตะกั่วล้มก่อนนะขอชั่งหน่อย มือซ้าย ตึงมือไหมตึงปลายไม่ปลายมันก็โอเคนะ ดูครับตามรูปนะตึงตึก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 เลย โอ้นี่ตะกั่วยังไม่ขึ้นนะ นี่ ตะกั่วยังไม่ขึ้นนะ ขึ้นละ เป็นเวท UL UL ขึ้น L นะ ผมว่าวัดเวลาสายวัดนี่วัดจะ นิ่งๆวัดแบบแน่นแน่นๆน่ะต้องบอกว่าแน่นๆเลยดีกว่า อ่ะ ถือว่าโอเคนะตัวเมตรห้า action สวยขนาดนี้นะครับ 1,090 บาท อ่ะเดี๋ยวเราทิ้งไว้มาเทียบกับระยะ เมตรแปดดูนะฮะเมตรแปดก็ 1,190 บาทนะฮะ ดูดิความโค้งสวยให้คุณไม้ถือ ก่อนที่จะแกะเมตรแปดดู เดินหน้ามาหน่อยคุณไม้ ยก ตะกั่วลอยแล้วตะกั่วลอย ดูช่วงโค้งคันครับ โค้งสวยอยู่โค้งสวย โค้งสวยนะเห็นไหม อ่ะ ต่อไปเล่นเมตรแปดเราพักคันนี้ไว้ก่อนเอาตะกั่วคาไว้นี่เดี๋ยวเราจะมายกคู่กัน มาดูตัว เมตรแปด นี่ ตัวนี้เมตรแปดมี2หยักนะ เมตรห้าจะเป็นตัวนี้ ดูง่ายๆจุ๊บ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 นี่ มาดูเมตรแปด ของเพิ่งลงร้านเลยแกะให้ดู ช่วงนี้ของเข้าเยอะมากเลยอะตั้งแต่ด่านเปิดเนาะ เหมือนกันครับสีสันอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย นะ ด้ามเทาเซาะล่องทองตูดทองนะฮะ มาดูโคนคันตัวนี้ก็มีโลโก้ Titan นะครับตัวนี้เป็นเมตรแปดนะครับ นะหัวจุกนี่ก็จะออก เขียวเขียว เขียวเขียว อ่ะ ดูเลยถอยถอยดึงจุกเช็คคันดู เดี๋ยวคุณไม้ถอดออกมาให้ดูนะครับ นี่ปลายแบริ่งท่อนแรกตัวนี้4ท่อนเหมือนกัน4ท่อนเหมือนกันนะครับตัวนั้น4ท่อนไหม1 2 3 4 4ท่อนเหมือนกันนะครับเมตร5ก็4ท่อนตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้เมตร8ก็4ท่อนมาถึงท่อน2ท่อน2ก็เป็น แบงค์พันเกลียวนะครับ เดี๋ยวถอยโดนไฟนิดนึง นะ ดูเนื้อแบงค์ ถือว่าสวยอยู่ 1,190 บาทนี่ คุ้มเลย ของ Titan นะถ้าเทียบ Titan กันนี่แบบ คุ้มมากไหนลองจับดิ มีความเบาถือว่ามีความเบา ถือว่ามีความเบานะครับน้ำหนักลงด้ามนะครับ น้ำหนักลงด้ามนะ ช่าง UL ครับตัวนี้ UL เลย สายอ่อนเวทอ่อน ลองจับปลายมันลงหน่อยดิ สวยอยู่โค้งสวย เวทดีตึงมือดีลงขนาดนี้นี่ตึงมือนี่ใช้ได้เลย อ่ะใส่ตะกั่วจ้า อ่ะเดี๋ยวให้คุณไม้ถือ เราเลื่อนตะกั่ว อ่ะ ลองชั่งดูนะ ลองชั่งดู ปลายอ่อนครับตัวนี้ปลายอ่อนจริง ปลายอ่อน ขึ้นมือเบาๆนะขึ้นมือเบาๆปึ๊บอ่ะยกค่อยๆยกตะกั่วหมุนแล้วครับ ตั้งละ เวทตัวนี้อ่อน อ่อนเลย สายอ่อนสาย UL นี่นะ action แบบสวยๆ ไม่ได้เด้งครับไม่ได้ย้วยนะ action สวยครับ เด้งๆ เวท UL คัน Titan ด้ามทองดีกว่า Titan ด้ามน้ำตาล อ่ะเดี๋ยวให้คุณไม้ถือ ดูปลายด้วยนะ <coughs> เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง อ่อนเลยนะอันนี้ UL จริงถ้าเทียบกับตัวระยะ18เนี่ย18จะมีความตึงมือหน่อย แน่นๆหน่อยกระชับมือ
ก็
ขึ้นมือกว่าเมตร8นะฮะ ดู ตะกั่วยังไม่ลอยนะ เดี๋ยวดูตะกั่วลอย ยกเลยจ้า ลอยแล้วดูครับ UL คันโค้งสวย อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ ในราคา 1,190 บาทครับ ในระยะเมตร8นะ ส่วนระยะเมตร5อยู่ที่ 1,090 บาทนะฮะ ค่าจัดส่ง EMS 80 บาทนะครับ มาเป็นกล่องแบบนี้ อ่ะ คุณไม้ยก2คันแล้วนะ มือด้านขวา ด้านขวาด้านไหนกระดกนิ้วดิ ด้านนี้นะครับ เมตร8นะครับ เมตร5 เมตร5ดูครับช่วงโค้งของคันนะครับ ลอย ตะกั่วลอยเหมือนกัน คันไหนแน่นกว่า เมตร5เด้งกว่า แน่นแน่นนะครับ ต้องบอกว่าแน่นนะ เมตร5แน่น กระชับมือ แน่นตึงๆเลย แต่ถ้าเมตร8นี่จะมีความยาวของมัน มันทำให้เกิดความอ่อนเยอะขึ้นนะฮะ ช่วงของคันก็4ท่อน 4ท่อนเหมือนกัน แต่มันจะสั้นลงมานิดนึง บ่อเล็กๆ เน้นขอบตกขอบก็เล่นเมตร8เมตร5นะ เล่นเมตร5ถ้าเล่นกลางบ่อก็เมตร8สายโชว์ action นะครับ ก็แนะนำเลย UL ตัวนี้แหละ แต่ส่วนตัวนี่เมตร5นี่ action กำลังดีเลย แน่นๆหนึบๆเลย โอเคไหม ชอบตัวไหน คุณไม้ชอบยังไง ถ้าเลือกเมตร8เพราะว่ามันมีความอ่อนใช่ไหม เซนเหมือนกันไหม
เซนไม่จะอยู่แนวกว่า
อ๋อ เซนเมตร8เร็วกว่า เมตร5นี่มันแน่นไปหน่อยเนาะ เน้นช่าง เน้นช่าง เอาละสนใจก็สั่งซื้อมาได้ครับที่เพจร้านข้ามขอบหรือว่าเข้าไปดูใน Shopee ได้ครับ พิมพ์คำว่าข้ามขอบภาษาไทยนะครับ ก็จะมีและเรากำลังอัพ สินค้าแล้วก็ภาพลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะไปก่อนอยู่กับผม Danny Tyewang พากินพาเที่ยว ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วย โอ้โห ดูคุณไม้งอ ดูคุณไม้งอ โค้งสวยทั้งคู่เลย ฮะ ไม่สะดุดเลย สวยมาก ลงโค้งสวยทุกช่วงเลยอะทุกท่อนเลยนะ เอาละไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ